แต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่มีเงินแล้วเราก็ไม่สามารถจะเอารายได้มาจากไหนในการใช้หนี้เขาว่าง่ายๆจนวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่างั้นก็ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันก็หมดเวลาแล้ว เมื่อเราไม่ใช้หนี้เขาตามกำหนด เขาก็ต้องยึด สถานที่ที่ปัดนั่งอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นสถานที่ที่อยู่ใน 35 ไร่นั้นที่กำลังจะโดนยึดไป คือสิ่งที่ปัดรู้สึกอะค่ะก็คือว่า เสียดาย มันเป็นความรู้สึกเสียดายจริงๆคือเราเห็นแต่เด็กแล้วก็ เราเห็น เจตนาที่คุณพ่อต้องการเนี่ย ที่จะสร้างสถานที่เป็นแหล่งพักพิงตรงนี้ให้กับช้างซึ่งกว่าจะสร้างได้กว่าจะเติบโตกว่าจะมีวันนี้แล้วก็กว่าจะมีรายได้ที่มาซื้อที่ตรงนี้เนี่ยมันใช้เวลามากๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหมู่บ้านช้างพัทยาเนี่ยเป็นปางช้างเพื่อการท่องเที่ยวที่แรกของประเทศไทยนั่นหมายถึงว่าคุณพ่อเป็นคนคิดค้นมาเกือบ 50 ปีได้แล้วอะค่ะเพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนที่แบบอยู่ในเมืองแล้วเราก็หนีความเป็นเมืองมาเรื่อยๆจนมาอยู่ตรงจุดนี้ แต่ว่าที่ตรงนี้จะไม่ได้อยู่ตรงมองช้างคาเฟ่คือจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เดิมเนี่ยเอาไว้สำหรับลูกค้าที่อยากจะมาจูงช้างหรือว่าอยากจะมาอาบน้ำกับช้างหรือมานั่งช้างก็แล้วแต่เนี่ยก็จะได้มีพื้นที่ที่เลี่ยงถนน ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราต้องการให้ช้างเนี่ยสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้แล้วเราดำรงธรรมชาติไว้เพื่อช้างจริงๆเราไม่อยากให้เขาเดินบนถนนนั่นคือสิ่งหลักๆที่คุณพ่อ ยอมที่จะซื้อที่ตรงนี้มาแต่วันนี้ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่มีเงินแล้วในการที่เอา จะเอารายได้ที่ไหนมาในการที่จะจ่ายค่าเงินเดือนช้างหรือเงินอาหารและยาดังนั้นเนี่ย พอเมื่อช่วงโควิดหนึ่งเลยโควิดแรกๆเลยก่อนนิดนึงด้วยซ้ำอะค่ะหมู่บ้านช้างที่บอกว่ามันไม่ได้มีทัวร์แล้ว ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องสู้กันมาโดยตลอดสุดท้ายเนี่ยพอมันเริ่มดีขึ้นก็มามีโควิดหนึ่งเราทำอะไรไม่ได้เราก็ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนพนักงานไม่มีเงิน ให้ค่าอาหารมีแหละค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นเงินเก่าที่อาจจะเอารถไป เปลี่ยนเป็นเงินมาเอาบ้านที่นอนอยู่ไปเปลี่ยนซึ่งทั้งหมดนี่เป็นเรื่องจริงที่สามารถตรวจสอบได้หมดเลยว่าเราทำกันจริงๆเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเขาเป็น ผู้ชายวัย80ปีอะค่ะเขาก็จะมองว่าการทำธุรกิจในรูปแบบของเขาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องกู้มาโดยตลอดหรือว่าจะต้องเป็นการเปลี่ยน สิ่งของไปเป็นเงินมาโดยตลอด ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ยังยืนยันที่จะทำซึ่งครอบครัวไม่ได้เห็นด้วยนะคะกับการที่ทำแบบนั้นแต่พวกเรารอบนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่า เราทำอะไรไม่ได้จริงๆเนื่องจากว่าที่ตรงนี้ มันก็สิ่งที่พ่อพูดคือมันเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อเขาได้เพื่อพนักงานเพื่อช้างเพื่อควานต่างๆได้ สุดท้าย ดีลมันก็เป็นปีปีต่อไปจนล่าสุดเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่า มันสุดท้ายแล้วเขาเลื่อนให้เราแล้วเขาต่อให้เราแล้วเราก็หวังว่ามันจะได้ใช่ไหมคะก็ปัดก็มองว่าเดี๋ยวมองช้างคาเฟ่เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เอารายได้มา กู้ที่คืนได้พูดง่ายๆค่ะแต่คราวนี้ มันก็ไม่ได้เพราะว่าระหว่าง ยังไม่ถึง1 ปีเลยด้วยซ้ำก็มีโควิด2โควิด3โควิดมาตลอดจน เราต้องยอมรับว่ารายละเอียดในการเปิดร้านอาหารเนี่ยมันก็ค่อนข้างมากในส่วนของ ทุนอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบจะได้กำไรอะไรมากเนื่องจากว่าเราก็เอาค่าใช้จ่ายเนี่ยมาให้ช้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเราทำตรงนี้จริงๆเราทำเพื่อตรงนี้จริงๆการนั่งช้างเนี่ยจริงๆเดิมๆมันก็ ต่างชาติเขาก็ยินดีที่จะจ่ายในราคาที่เป็นหลักพันแต่ในวันนี้เนี่ยด้วยความที่ลูกค้าเป็นคนไทยเราไม่สามารถที่จะคิดราคาแพงได้เราก็จำเป็นที่จะต้อง ลดในการนั่งช้างลงมาอาจจะ เหลือหลักร้อยบาทซึ่งน้อยมากอยู่แล้ว เกือบ40 ล้านนะคะ สำหรับปัดนะมันเป็นไปไม่ได้เลย มันไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะเราไม่สามารถที่จะแบบ ที่จะคิดออกได้เลยว่าเราจะทำยังไงให้ได้ เอาช้างไปขายสมมตินะคะช้างเชือกนี้ก็ หลากหลายล้านบาทใครจะกล้าซื้อ1 2ปัดไม่ได้ใจร้ายหรือครอบครัวปัดเนี่ยไม่ได้ถูกสอนมาให้ขายช้าง เรายอมที่จะแบบ สู้เพื่อเขาเรายอมที่จะเหนื่อยเพื่อเขาถึงจะอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่ทิ้งช้างเขาคือสัตว์ที่มีพระคุณสำหรับครอบครัวปัดเพราะปัดเกิดมาปัดก็เห็นช้างตั้งแต่เกิดเลย
อืม
ค่ะเรามีเกือบ20 เชือกตอนนี้เรามีช้างล้มด้วยประมาณ 13-14 เชือกนะคะทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแบ่งออกเป็นช้างของเรา ด้วยนะคะช้างบริสุทธิ์แล้วก็ช้างร่วมที่มาอยู่กับเราเป็นเดือนซึ่งตอนนี้ ก็เรา support สถานที่นะคะแต่ว่าไม่ได้ดูแลเรื่องเงินเดือนเพราะเราไม่สามารถที่จะหารายได้มาได้ต่างคนต้องช่วยกันนะคะเขาก็จะมาเวลามีลูกค้ามาก็โอเคเข้าไปแต่ตอนนี้ปิดทุกอย่างอยู่แล้วค่ะเพราะว่า ทางภาครัฐสั่งปิดใช่ไหมคะไม่ให้เราเปิด สวนสัตว์แล้วก็โดยเฉพาะที่ใช้คำว่าทุกรูปแบบดังนั้นช้างก็คือสัตว์เราก็ต้องเปิดให้ได้ แล้วก็สถานที่จะอยู่ที่ไหนต้องบอกว่ามองช้างคาเฟ่ยังมีที่อยู่ แล้วก็หมู่บ้านช้างหนึ่งที่เป็นที่ปลูกช้างที่ หมู่บ้านช้างเนี่ยมันก็จะมีที่ที่เป็นส่วนของพนักงานที่อยู่ตรงนั้นอาจจะต้องให้ช้างเนี่ย ก็อยู่ตรงนั้นมากขึ้นคืออาจจะไม่ได้ออกมาเดินคือจุดนี้มันเป็นจุดกว้างเอาไว้สำหรับเดินออกกำลังกายเหมือนที่ว่าเราต้องมีการปลดโซ่เพื่อให้เขาได้เดินออกกำลังกาย ควานจะพามาแบบนี้แหละค่ะอันนี้ก็ยังใช้ อยู่ยังใช้ช้างมาเดิน อยู่ยังออกกำลังกายในสถานที่นี้อยู่แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาล้อมรั้วไปแล้วเปลี่ยนเจ้าของไปแล้ว ก็จะไม่มีที่ให้เขาได้มาแบบเล่นน้ำมากินน้ำมา ทำอะไรแบบนี้ ปัดไม่เคยเห็นว่าหมู่บ้านช้างพัทยาเนี่ยปังเลย คือไม่เคยเห็น ลูกค้ามาเยอะเลยค่ะ
อืม
เห็นแต่ที่อื่นที่แบบ มีทัวร์ลง มีลูกค้ามาแบบต่อแถวเดินเข้าไปใช้บริการซึ่ง เวลาที่ใครถามว่าหมู่บ้านช้างของปัดเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย เชื่อไหมว่าไม่มีใครรู้จัก ปัดเองเนี่ย เท่าที่จำได้เนี่ยปัดมีความฝันว่าปัดจะทำยังไงก็ได้ให้หมู่บ้านช้างพัทยาเป็นที่รู้จักกับคนไทยซึ่งวันหนึ่งปัดก็สู้แล้วก็ทำมองช้างคาเฟ่ แล้วก็ ถึงจะได้เริ่มรู้จักกับคำว่า ลูกค้าเยอะนะลูกค้าต่อแถวกันนะที่จะแบบเข้ามาใช้บริการร้านลูกค้าเริ่มรู้จักหมู่บ้านช้างพัทยา ก็ดังนั้นปัดบอกได้เลยว่าปัดเพิ่งรู้สึกว่า เป็นที่รู้จักได้ยังไม่ถึงปีค่ะ ดังนั้นเนี่ย วิกฤตเนี้ยมันมีมาตลอด กู้มาใช้ไป กู้มาใช้ไปเนื่องจากเราทำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่มีทัวร์ ไม่มีทัวร์จีนไม่ได้แบบรองรับเป็นทัวร์ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อก็จะค่อนข้างเป็นคน conservative มากคือชอบความแบบอนุรักษ์นิยมมากดังนั้น ก็จะไม่อยากเห็นช้างเหนื่อยมีการนั่งช้างที่ค่อนข้างหลายรอบเกินไป คุณพ่อพูดตลอดว่ามันจะต้องกู้หนี้ยืมสินกันมาตลอดมีใช้ไปมีใช้ไปแต่มันหนักเอาเนี่ยคือช่วงโควิดอันนี้คือหนักมากคือไม่สามารถที่จะแบบทำอะไรได้แล้วต้องเอาที่เนี่ยไปขายฝากแล้วเนื่องจากว่า อย่างที่แบบบอกว่าที่เนี่ย เดิมเลยเนี่ย ทำไมถึงไม่ใช้แบงก์หรือกู้แบงก์ก็เพราะว่าเราทำกันมาแล้วไง ดังนั้นตอนนี้ก็เลยต้องใช้เป็น ขายฝากแบบนี้ ปัดทำทุกอย่างแม้กระทั่งอย่างที่บอกว่าเคยมาจากการทำคาบาเร่โชว์ใช่ไหมคะเราก็เอา ด้วยความที่ตอนที่เรายังโชว์แล้วก็ยังรับงานในวงการบันเทิงบ้างเนี่ย ก็พอมีคนรู้จัก ก็พอมีคนติดตามกันใน Facebook ปัดก็ใช้โอกาสนี้นะคะในการไลฟ์สดขายกล้วยออนไลน์ด้วยเฟซส่วนตัวหรือโชว์คาบาเร่ออนไลน์ เรียกว่าคาบาคาเฟ่ก็เอานักแสดงมาอย่างเงี้ยค่ะวิธีเดียวที่ปัด หาเงินได้จากตอนนี้คือการขายอาหารสัตว์ออนไลน์เนื่องจากเขาให้เราปิดสวนสัตว์ เราก็จะขายอาหารได้ทางไลฟ์อาจจะไลฟ์ทางเพจมองช้างคาเฟ่บ้างไลฟ์ทาง Facebook ส่วนตัวบ้าง แล้วก็เปิดบริจาคค่ะใช่ เปิดบริจาคเพิ่งเปิดได้ 2-3 วันเนี่ยค่ะเพิ่งเปิดบริจาคมันไม่ไหวแล้วแต่จริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่จะหาได้เพราะว่า เราเป็นหนี้ถึง 35-40 ล้านมันไม่สามารถลำพังแค่ค่าอาหาร ก็ยากแล้วอย่างการเปิดบริจาคก็จะได้เฉพาะค่าอาหารแล้วเราก็ขายของ ออนไลน์กันแล้วก็ใช้เงินเก่าบ้างแล้วก็ ทำหลายอย่างนะคะในการที่จะหาเงิน เพราะใจปัดอยากทำตรงนี้เป็นจุดที่เป็นแหล่งพักพิงให้กับเขาจริงๆถ้ามันเป็นไปได้แบบพูดเลยนะคะว่าปัดอยากเปิดเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นลักษณะของ มูลนิธิเลยด้วยซ้ำค่ะว่าเป็นที่ที่สำหรับเป็นแหล่งพักพิงช้างเพราะว่า ด้วยสถานที่ที่เหมาะมากๆแล้วก็อยากให้คนรุ่นหลังได้ยังเห็นช้างอยู่ รุ่นลูกเรายังเห็นช้างแต่เราไม่รู้ว่ารุ่นลูกของหลานเราอยากจะเห็นช้างหรือเปล่าถ้าเกิดว่า พวกเราเดือดร้อนในยุคนี้ค่ะปัดก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะสู้ต่อได้แค่ไหน วันนี้หลายท่านสอบถามปัดแบบเยอะมากว่าแล้วถ้าเกิดปัดหมดแล้วอ่ะ ไม่มีวิธีที่จะไปต่อแล้วอ่ะปัดจะทำยังไง ปัดบอกปัดไม่รู้จริงๆเพราะว่าปัดเอาแค่วันนี้ว่าปัดยังหาเงินได้ในการไลฟ์บางครั้งปัดได้วันละ1,000 บาท500พูดแล้วจะร้องไห้เนาะ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย